แสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงรถเมล์ คะนึงนิจ จักรสมิทธานนท์นะคะ เธอได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งลูกชายนั้นก็อ้วนท้วนจ้ำม่ำน่ารักมากๆเลย คุณรถเมล์นั้นโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกลงใน อินสตาแกรม นะคะ แล้วก็ใส่ข้อความว่าสวัสดีคิด แม่ชื่อคะนึงนิจเท่ากับคิดถึงเสมอ ลูกชื่อคิด ก็ให้แปลว่าคิดถึงแม่เสมอ แล้วพ่อก็เป็นคนคิดชื่อนี้ด้วยนะคะ ท่ามกลางแฟนๆเนี่ยเข้ามาเขียนคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย อย่างเช่นยินดีด้วยนะคะลูกสาว ดีใจด้วยครับ สวัสดีจ้าน้องคิด ยินดีด้วยนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูเป็นต้นค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พิมลยาค่ะ ล่าสุดนั้นก็ได้คลอดลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยพ่อเวียก็โพสต์ภาพครอบครัว แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า Ours Ganarot Family and Baby วีลิน say hi to everyone เรียกว่าน้องวีลินน่ารักมากๆเลย สมกับการรอคอยค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ